ลูกขนของคุณต้องการความรักและการดูแลที่มากขึ้นหรือไม่ตามอายุที่เพิ่มขึ้น ต้องการความรักและการดูแลอย่างมืออาชีพมากขึ้นหรือไม่ สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ต้องการการฟื้นฟูหรือดูแลข้อต่อ ลู่วิ่งใต้น้ำเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ปลอดภัยและกระทบข้อต่อน้อย ด้วยแรงลอยในน้ำช่วยลดแรงกดบนข้อต่อ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดและส่งเสริมการฟื้นฟู นี่ไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่ยังเป็นวิธีการใช้เวลาร่วมกับสัตว์เลี้ยง เพื่อให้พวกเขามีสุขภาพดีและมีความสุข ลู่วิ่งใต้น้ำออกแบบมาเพื่อสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ ให้สัตว์เลี้ยงได้วิ่งเล่นในน้ำอย่างเต็มที่ ปลดปล่อยธรรมชาติของพวกเขาพร้อมออกกำลังกายโดยไม่ทำร้ายข้อต่อ ไม่ทำร้ายกระดูกและอื่น ฮ่าฮ่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสัตว์เลี้ยงที่มีอายุมากหรือสุขภาพไม่ค่อยดี ให้สัตว์เลี้ยงของคุณได้ออกกำลังกายในน้ำนอกจากจะได้สุขภาพที่ดี ยังช่วยเพิ่มการเผาผลาญของพวกเขา ช่วยเผาผลาญพลังงานส่วนเกินและรักษาสุขภาพ ขณะเดียวกันลู่วิ่งใต้น้ำช่วยให้สัตว์เลี้ยง รับรู้ถึงความรักและความเอาใจใส่ของคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด รับรู้ถึงความรักและความเอาใจใส่ของคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เลือกใช้ลู่วิ่งใต้น้ำ ให้ความรักดำเนินต่อไปมอบการดูแลที่ดีที่สุดให้กับลูกขนของคุณ